ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปุ้ย Five Club Channel นะคะ วันนี้ปุ้ยมาที่ศรีสะเกษนะคะ ก่อนจะไปดูคลิปนะคะ ปุ้ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า แล้วอยู่ที่แคมป์อะไรนะ ชิลชิลแคมปิ้งที่อ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชู แต่วันนี้ปุ้ยไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้เรามาแคมปิ้งมาสัมภาษณ์นะคะ ช่องเสรีอัญชันด้วย แล้วก็แบบแคมปิ้งด้วยกันไปเลยเนาะ เออ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้าง
จะได้เปิดที่ไหวมั้ย
โอเคเดี๋ยวรอตะแคงให้
จะได้ดู เป็นไง
ไม่ลูก ดูก่อนดูก่อน
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ซูดูนี่มาทำนะมันเปิดสองประตูได้นะ
ใช่ค่ะ เปิดได้สองด้าน ก็จะแบบโฟลว์หน่อย พี่เฉลูก ยกยกน้ำ
นี่ครับอยู่กับสิริอัญชันครับผม
อืม
ใช่แล้ว
วันนี้มีเมนูอะไรฮะเนี่ย
เออเดี๋ยวเราเขาก็เตรียม
วันนี้มี
บอกว่าจะทำแกงเห็ด
แกงเห็ดนี่
ใช่แกงเห็ด
อืม
มาอีสานก็ต้องกินต้องกินแกงเห็ดครับผม
อะไร
เออให้เราจำก่อนพูดภาษาอีสานด้วยค่ะ
เออ ต้องกินแกงเห็ด
เดี๋ยวไปดู แต่เขาบอกว่าตอนนี้มีนี่นะตลาดอะจะซื้ออะไรมาเพิ่มปะล่ะ
เย็นแล้ว
เอา
พาไปดูดีกว่าอ่างเก็บน้ำ ที่นี่เขากางเต็นท์หัวอะไรพอทราบไหม
ร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ทราบค่ะไม่ได้ถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถาม
อ๋อร้อยห้าสิบเหรอโอเคฮะ
หัวละร้อยห้าสิบ
กางเต็นท์เท่าไหร่นะ
ฮะ
กางเต็นท์เท่าไหร่นะ
หัวละร้อยห้าสิบนะคะ
มีบ้านพักด้วย
ใช่มีบ้านให้พักด้วยแล้วแต่ใครจะสะดวกพักตรงนู้นบ้านพักนี่ แต่ส่วนมากมาตรงนี้ก็ต้องกางเต็นท์แล้วระวังตก ไปดูกันตรงนี้เขามีพายเรือคายักด้วยนะเห็นบอกว่า พายฟรี
โอ้สวยจัง
อากาศดีมากเลยอ่ะ อ่างเก็บน้ำติ๊กชูตรงนั้นเราสามารถนอนตรงนั้นู
ห้วยติกช
ห้วยติ๊กชูตรงนั้นนอนได้เห็นป้าตรงนั้นน่ะ
ก็เดี๋ยวคืนนั้นนอนนั่นแหละ
ไม่เอา
ทำไม
กลัวน้ำท่วม เออนอนอยู่น้ำท่วมอ่ะ โอ้ นี่น้ำขึ้นเหรอ อุ้ยตรงนั้นก็มีมีกางเต็นท์เหมือนกัน
ศรีสะเกษดูเป็นจังหวัดที่คนไม่พลุกพล่านนะครับ เหมาะการมาเที่ยวแบบส่วนตัวมากๆเลยฮะ
อืมเขามีพายเรือคายักด้วย
พายสิ
ไม่เอา พายไม่เป็น ตอนนี้ก็คือ น้ำขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่า จริงๆแล้วมันไม่ลึกเท่านี้นะ ใครกล้าพายบ้าง <laughs> ใครมาศรีสะเกษก็มาเที่ยวกันได้นะคะ อากาศดีมากเลยอย่างพรุ่งนี้เช้ารอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะเขาบอกว่าตอนเช้าบรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะจ๊ะ ถ้าเมนูอะไรคะ
แกงเห็ดครับผม
<laughs> แกงเห็ด
ใส่หน่อไม้เนาะมาอีสานเนี่ยสิ
<laughs>
จัดให้
นี่วันนี้ได้ชิมฝีมือคุณจ๊อบด้วย
ครับ แม่เตรียมมาแล้ว
โอ้โห ดู คลังแสงเยอะมาก
แสงแสง เดี๋ยวลองชิมฝีมือผม
<laughs>
ครับ
ไม่น่าจะฝนตกเนาะ
อืม <laughs> ไปแบบไปตลาดแป๊บเดียวคือ
นี่กำลังเริ่มแกงเห็ดครับแต่ยังไม่ได้ปรุง
ได้เลย <laughs>
จะมีฟักทอง
เดี๋ยวใช้ฟักทองด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับใน ของเรา ตอนนี้ก็เราก็จะแบบถ่ายชนกันแล้วนะครับเป็นสองช่อง
หันหน้าเข้าหากัน
<laughs> ถ่ายชนกัน
นี่
ใน
ต่างคนต่างถ่ายกัน
เอ
เดี๋ยวไปดูทั้งสองช่องเลย
ครับผม
นี่แกงเห็ดของ
คือถ้าจะดูให้ครบรถต้องไปดูทั้งสองช่องนะฮะก็จะเห็นเห็น
ได้หันหน้าเข้าหากันเป็นไงบ้าง
อ้าวไม่รู้จะหันไปกล้องไหนเลย
เออ
เชฟเชฟก็แบบ
อันนี้แกงเห็ดแบบ
ครับ
งง
ของอีสานแท้ วันนี้จะได้ชิม
ครับ เดี๋ยวจะให้จะทำสุดฝีมือเลยครับ
อ่า
นี่
รอค่ะ รอค่ะ
บังเอิญพอทำออกมาไม่อร่อยเขินเลยนะ
ๆสุดฝีมือ
ชอบกินนะ
ครับผม
อันนี้น้องจ๊อบจะบินโดรนนะครับ
รถแต่ง
ตัวกำแพงนี้ก็ดีมีไฟบอก
ใช่ครับ Mavic Air ทู เก็บบรรยากาศ ยามเย็นท้องฟ้าสวยๆกันครับ มันสวยจริงนะ
อืม
เราจะเห็นแสงที่แบบอลังการงานสร้างมาก
โอ้มันนิ่งมากเลยเนี่ยมาวิก
ใช่ครับ สองหนึ่งเอาเลย
โอ้โห ปุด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  ปิดไฟเลยไหม
ได้เลยปิดไฟเลย
โอเคปิดไฟ
เดี๋ยว
ทำเมนูอะไรคะ
ทำผัดฉ่าปลาดอลลี่ค่ะ
อืม
น่าจะแบบจัดจ้าน
โอ้โห
<laughs> ทำอาหาร
เครื่องครบมาก
ใช่ค่ะ เครื่องครบแต่รสชาติก็ต้องมาว่ากันอีกที <laughs> รสชาติก็แบบมันต้องมาว่ากันอีกที
<laughs> เดี๋ยวจะชิม <laughs> ดูเมนูถัดไปเมื่อกี้แกงเห็ดไปแล้ว เรามาดูเมนูนี้กันบ้าง
ปลาดอลลี่
เมื่อกี้
นี่ปลาดอลลี่ผัดชา
เมื่อกี้ แกงเห็ด
อ่า <laughs> โชคดีมากๆเลยอะวันนี้ได้ชิมฝีมือ
ทั้งจ๊อกทั้งกุ้งเลย <laughs> โชคดีไหมนะ
ทั้งสองคนเลย
จะโชคดีจริงๆไหมนะ <laughs> นี
<laughs> โชคดี เรามาแบบว่ามาจากตัวหัวใจเลยล่ะ
่ <laughs> ก็รอ
อืม
รอน้ำมัน
ตั้งกระทะ
ร้อนนิดหน่อยแล้วเราก็จะทอดปลากันนะคะทุกคน
<laughs> เริ่มมืดแล้วนี่ไฟอุปกรณ์พร้อมมาก <laughs>
<laughs> ใช่เริ่มมืดแล้วใช่ ที่นี่เขาดีนะมีไฟด้วย
อืม
ก็เลยแบบเสียบปลั๊กไฟได้ บรรยากาศกำลังดีเลย
ใช่ ชิลๆ ปกติมาพี่มากางเต็นท์ก็ไม่เคยทำกับข้าว ไม่ค่อยทำกับข้าวครั้งเดียววันนั้นไปกับคนเยอะๆ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะชอบทำทำกินเอง
ปกติจะแบบหมูกระทะ <laughs> อืม
ทดสอบทดสอบ
อืม
ว้าโอเค
ก็สนุกดีนะเวลาไปแล้วทำกับข้าวด้วยนะ
เกือบเกือบกระเด็น
กระเด็น
แต่ถ้าน้ำมันระเบิดเราก็จะลุกหนี
เสียวอยู่นะ
ใช่ค่ะกลัวเหมือนกันค่ะไม่ใช่อะไรโอ๊ยกลัวเหมือนกัน
อืม
แล้วก็จะกลัวกลัวกลัวน้ำมันกระเด็น
อืม อ๋อคือต้องทอดปลาก่อนแล้วค่อยไปผัดกับผัก
ใช่ ใช่ค่ะ อุ้ยดับดับ
เอาจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะครับมันแค่แบบรูปเดียวหมู่บ้านแล้วก็พอ
แต่เราก็ ก็คิดไปไกล เราก็ไม่ไหว
นะ
เนาะ
ร้อนเลย
อืม
ฝีมือคุณชรินะครับ นี่
กัดเยอะ เครื่องเน้นๆเห็นไหมปลาหายไปเลย
ปลา
อืมหายใจ
ทีนี้ โอ้ชันชันหอมใช่ไหมคะ
อืม
ลงมาเลย หอมใช่ไหมคะเป็นไง
ลองพร้อมกันก็ได้ครับ มา
นะ
สามสอง
อุ้ยเจอมะกรูด
นี่
กินน้ำก่อนนะ อืมอร่อย
เอ
อร่อยจริง
๊
อาหารเลย
ขอบคุณที่รักษาน้ำใจนะ
อร่อยจริง
อร่อย
เอาใส่คำกันไหมนี่ยังไม่รู้รสยังไม่รู้รส
อุ้ยน่าจะอร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อย
หมูแกง
ต้องไป
จริง
เห็ดเขินเลยอ่ะ
เออ ต้องเปิดร้านอาหารแล้วอย่างนี้
อร่อยมาก
ใช่ใช่ไหมคะ
เล
ขอสูตรเลยค่ะ
ปรุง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 ลงมาเลยค่ะ
แสดงว่าแบบรสมือได้เลยอ่ะเอออร่อยจริงเออ
อุ้ย เป็นอีกอย่างที่
เปิดร้านอาหารเลย
เออ
อร่อยแล้ว คนไม่ได้เลย
นี่ไงก็เอาใส่ถ้วยปะล่ะใส่ถ้วยแล้วคลุก
กลิ่นกลิ่นกลิ่น กลิ่นน่าจะแบบเครื่องเทศแรงมาก
ใช่ค่ะ
อืม
คลุกคลุกคลุกเคล้า ต้องใช้ช่วยกัน
อืม หน้าตาดูด
หน้าตาดูดีรสชาติสำลัก
ี
รสชาติสำลัก
จะรบกวนก่อนนะฮะชิม
ให้ชิมนี่ฝีมือตัวเองใช่ไหมแกงเห็ด
นี่นะฮะ วันนี้ผมจะเป็น
ของคุณจ๊อบ
ศัตรูกันกับคุณชลินะฮะ
นี่
เพราะว่าเรามี
ไปกันเลย
อะไรนะไอจะอันดับหนึ่ง
มีกรรมการ
ไอ้
อ่าเรามีกรรมการแล้ว
แกงเห็ด
มีกรรมการ
อะไร
อ่า
อ๋อแกงเห็ด
ชิมให้หน่อยนะครับนี
เอาไหนก่อนจ้า
่
อ้าวเอาเยอะเยอะหน่อย
อันไหนก็ได้ครับ แกงเห็ดของชลินะฮะ ผมว่า
present present นะ present
ใส่ใส่ปลาร้าไหมฮะ
ใส่
ใส่เล็กน้อย
ใส่ที่หอมขนาดนี้
เออไม่ลืมถามเลยพี่กินปลาร้ากันปะอ๋อ
ให้ผมผม กิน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 
โอเค
เอาละครับกรรมการท่านแรกของเรา กำลังจะชิมแล้วนะฮะ
โอ้อร่อยว่ะ
นี่นะฮะ
กี่คะแนน
เต็มสิบเต็มสิบเต็มสิบ
เน
อ๋อ
โอ้โห
่
วันนี้อันนี้นะเด็ดกว่า
เมนูต้องมีเมนูต่อไปแล้วอ่ะ
ยิ้มกริ่มยิ้มกริ่ม
ต้องมี
อยากเห็นกล้องหันมาแพนกล้องไปยิ้มกริ่ม
ต้องมีเมนูต่อไปแล้วค่ะ
ว้า
เนื้อปลา มีเนื้อปลานะคะ
อุ้ยน้ำลายสอกลิ่นหอมมาก
มีเนื้อปลาเลยค่ะ
อื้อหื
โอ้โหใหญ่
เอาเลยค่ะ
อ
ต้องเน้นๆค่ะ ต้องเน้นๆเอาต้อง
เชียร์ยังเลยนะเนี่ยเชียร์เชียร์
present ไงต้อง present ของตัวเองสักหน่อยอะไรอย่างงี้
คนดูก็กินน้ำลายเอื้อกๆไป
เออ
อร่อยอร่อยไม่เหนียว
แบบ ยังไงคะ โอ้
เน
โป้มา
่
อะไรชนะ
นิ้วโป้มา
เท่ากัน
มันคนละแบบเนี่ย
อ่า
คนละสไตล์ไง
ถือว่าเป็นการรักษาน้ำใจที่ดี <laughs> ออกมาครับ
เพราะอย่างนี้มันมันเครื่องถึงเนี่ย
อ่า
รูดมุ้งอยู่เนี่ยมุ้ง
เนี่ย
อืม ปิดไฟก็ได้ รูดมุ้งไม่ได้เปิด
รูดยังไงอะ
รูดมุ้งรูดมุ้ง
นี่เหรอ
เออ
อย่างเงี้ย
เอาปิดมุ้งนี่ก่อนยุงเข้า จะไปอาบน้ำไหมเนี่ย
ไม่อาบได้ไหม
ฮะ
ไม่อาบได้ไหม
มั่นใจกันเหรอ
วิถีชะนี เข้ามาด้วยกันปะ ก็วันนี้ก็จะไปนอนแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเป็นยังไงรู้สึกฝนกำลังพายุกำลังจะมานะเสียวอยู่ นี่เข้ามานอนอะไรแบบนี้อุ้ย บ๊ายบาย ลมแรงมาก ดู เราต้องย้ายมา มานอนในกระท่อมนี้ มากางเต็นท์ตรงนี้ ว่าผ้านี้ไปไหน ดีเอาผ้าหน่อย ผ้ากับกล้องไปหน่อย โอ้ย นอนได้ใช่ไหม เป็นไง
ดี
<laughs> ไปไหนอะ เอ้า เก็บไหม เหมือนในหนังเลยอะ ได้ feel นอน กระท่อมกลางป่า ดีนะ เขายอมย้ายยอมย้ายขึ้นมาข้างบนไม่งั้นจะกลัวมากเพราะข้างล่างคือ ริมน้ำ นี่แหละชีวิต ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม ลมแรงมาก มาลุ้นกันว่าคืนนี้เราจะรอดจากพายุหรือเปล่า โชคดีเนี่ยที่มีกระท่อมอันนี้อยู่อ่ะ เพราะว่าเต็นท์ข้างบนนี้รั่ว เกือบปีนแตกไปรอบนึงแล้ว ถ้านอนข้างล่างนะคงจะเปียก ใช่ไหมอ้วน
อืม
ถ้านอนข้างล่างต้องเปียกใช่ไหม เต็นท์รั่วเหรอ อันนี้ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ไม่ใช่เหรอ
มันก็ไม่รู้ว่าฝนตกขนาดนี้มันก็ไม่ไหว
กว่าจะคิดกว่าจะคิดได้อ๋อ
ซึม นอนคนเดียวไม่รั่วหรอก
แล้วนอนสองคนรั่วเหรอ
ซึม เมื่อคืนนอนนี่พายุเข้าเลยนะ
มาเต็ม แล้วกำลังมาอีก
นี่ก็มาแล้วเนี่ย
ทานกาแฟด้วยกันไหมคะยามเช้า
กาแฟนะครับ
แก้พอดีครับผม
<laughs>
ก็ วันนี้เราก็จะกลับกันแล้วเนาะ
ค่ะ
<laughs> เป็นไงเมื่อคืนนี้
โอ้คืน
โอ้โห
ถ้าพูดถึงอากาศก็หนาวเลยนะคะ
<laughs> เปียกปอน อืมบรรยากาศดีอยู่เนาะ
แล้วก็บรรยากาศดีลมดีก็จะมีฝนบ้างโปรยปลายเป็นช่วงๆ
ค่ะ <laughs> ก็สนุก
ตอนนี้ก็ยังโปรยปลายอยู่
<laughs> เป็นแคมปิ้งที่สนุกมากๆเลยก็ขอบคุณน้องเจ้ากับน้องกุ๊กนะคะ
ค่ะ
ที่ให้มา
ค่ะ
ครับ
collab กันแล้วมาเจอกันวันนี้ด้วยอ่ามีอะไรฝากไหมคะเผื่อแบบใครดูช่องอะไรอยู่
ค่ะ ยังไงก็ฝากช่องแล้วกันเนาะ
อืมได้ครับ
อ่า
เสรีอัญชัน Family ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ไว้เนาะช่องน้องเขานะคะ แล้วก็อย่าลืมไฟขับด้วย
บาย
<laughs> งั้นวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบา
บายบายขอบคุณค่ะ
ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับส
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
วัสดีครับ
ค่ะ